นี่แหละเมืองป่าดำซันกิโอกัน อืมอ้าวเดี๋ยวจะพา <coughs> ขับดูทุ่งหญ้า
Guck over there is also for the hunter. So you also have to look there.
อ้าวโอเค เราจะเห็นกวางกันไหมเนี่ย สามีต้องขับช้าๆนะ Before we saw one time here ใช่ไหม Big Rabbit ใช่ไหม
Yeah.
ขับช้าๆนะ โอ้โหโอ้ยเมืองป่าดำบ้านพี่เลเนอร์นี่ เขียวขจีดีขนาด People jogging ฮะ
No, only walking.
เออ walking <laughs> And another another side we go to fish or not?
No, here, here, down here. We pass fish in, in two hundred meters.
อ่าเป็นยังไง เป็นยังไง เมืองป่าดำบ้านพี่เรเนอร์ ธรรมชาติดีขนาด
Ah, ขี้เกียจวะ
เออ กวางขี้เกียจมาให้เห็น
กวาง no กวางพัทยามีโควิดกวางกลัว
เออ <laughs> น้องที่ออฟฟิศก็ชื่อกวาง คุณเรเนอร์บอกน้องที่ออฟฟิศน้องกวางที่ออฟฟิศเป็นโควิด น้องกวางที่เยอรมันเลยไม่ออกมา
พี่ฟิชไม่อยู่
พี่ฟิชไม่อยู่บ้าน อืม มาเที่ยวเมืองป่าดำ เมืองป่าดำ เมืองป่าดำวันที่ห้า วันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหมสมัยสิบหก สิบห้าหรือสิบหก
ไม่รู้
อ้าวใช่ วันนี้วันที่สิบหกแล้ว สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สิงโตเมืองป่าดำพาเที่ยวเมืองป่าดำ
Das ist ein Haus auf äh, Helmut, Helmut sein.
อ๋อโอเค โอเค โอ้ทิวลิป ทิวลิป ทิวลิป เมืองเขาเงียบสงบมากเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่า ดอกไม้ ดอกไม้ปลูกบนหิน งามก่องามก่อ อ่า แค่นี้ก่อน เมื่อยมือ